ค่อยอบอุ่นร่างกายขึ้นมาหน่อยนะคะ โอเคค่ะทุกคน อุ่นขึ้นมาหรือยังคะนิดนึง ก็ยังดีละค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ขยับร่างกายเลยนะคะ ผ่านไปแล้วเพลงเดียว ต่อไป นาย นาย มายืนบังลมอยู่ดิ
เวลาเพลงคู่แล้วใช่ไหมคะขอเสียงหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ โหยพี่แจ๊ค
รอรอ
เสื้อน่ารักมากเลยอ่ะ มัน
อยากเปลี่ยนบ้างจังเลย ไม่มีเสื้อมา มีแต่เสื้อหนัง
ตอน
ครับ
อีกแล้ว
มามา กดมูดนะครับ
ห้าทุ่มครึ่ง เช้าอยู่ร้องถึงหกโมงเช้าเลยค่ะลูก
โอ้ย
อ้าว ไม่ติด
มันแบต
มาเดี๋ยวเปิดให้
มันแบตหมด เป็นหวัดจริงๆแล้วแหละทีเนี้ย
ใช่ปล่อยให้เขาอยู่ดีกว่า เราไปเถอะ เราจะออกมาทำไมก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าเธออยากทำอะไรเธอทำเลย
เอ้ย
ถึงเขาดาวอ่ะแค่นี้แหละ
ค่ะ
เอาละครับ
ค่ะ
เหลือครึ่งชั่วโมงเราก็จะได้เขาดาวกันแล้ว
ค่ะ
นะสั่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันหนาว
อย่าอย่ามาเป็นเกาหลี
บ้าจริงไอ้ฮาเซล เขาฮิตการเขาฮิตการช่วงเนี้ยใช่
อืม
อะไรมาเลยคริสต์มาสแล้วอ่ะ ได้ใช่ไหม เอาแถวบ้านเรียกคริสต์มาส กลับไปบ้านก็พี่เนทพี่เนทอยากได้ของขวัญคริสต์มาสมานะ เด็กน้อยแถวบ้านเขาคุยกันอย่างนี้
บันนะบันนะ
เป็นคนเป็นคนอะไร
ถามไปดีกว่าว่าเนทสวยไหม
ครับ
บ้าอย่าพูดนะ อย่าพูดเลยนะเด็ดขาดนะ อย่าพูดความจริง
อย่าพูดความจริงเหรอ อ้าวสวย
บาย
<laughs> อ้าวไม่พูดความจริงไม่ใช่เหรอ
โอเค
<laughs>
เข้าใจแล้วเธอ
โอเค
ค่ะ
ก็ดีใจครับผมวันนี้ได้เขาดาวทุกคนนะ
ใช่
เออ อีกไม่กี่นาทีแล้วนับวิรอเลยนะครับ
คือ ปี ปีที่แล้วใช่ไหม
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเราไปขอนแก่นใช่ไหมคะ
อ่าใช่
ใช่ อันนั้นก็จะเป็นแบบบรรยากาศแบบคนเยอะๆ แต่นี้เรานั่งแบบชิลๆสบายๆใช่
อันนี้แบบว่า private นะ
private นะแบบ private
โอ้ย
ฮะ อะไรล่ะ ก็แถวบ้านเรียก
private
private ทำไมล่ะ
private private มันชื่อพ่อใคร
ไม่มีหรอกใครชื่อ private
อืม ไม่แน่นะ
มันอ่านว่าไป private เหรอ private
private private แปลว่าส่วนตัว
อืม เข้าใจ อะไรแค่คำว่าส่วนตัวก็กรี๊ดกัน
pub pub public แปลว่าสาธารณะ
อะไรนะ public public
public
เฮ้ย ภาษาอังกฤษไม่มี public นะ เฮ้ย ขอเสียงขออีกทีหนึ่ง
public
โอเค ไม่ใช่ public นะ
เออ เวอร์เวอร์ตลอดอันนี้
pub public
อะไร public
อ่า มี
ไม่
ไม่มี K นะ
เออตัว C
โอเคสิ
นั่นแหละ
คุณครูเยอะอะอย่าพูดเลย
เอออย่าเลย
ครูเยอะอย่าหักเกรดพวกหนูนะคะ พูดไปเลย
<laughs> เทอมนี้ก็ไม่รู้จะรอดไหมนะครับผม
แรง
<laughs> ไม่ค่อยได้เรียนไง
ได้อยู่
ไม่ค่อยได้เรียน
ไม่เขาเรียกว่ามีการมีงานทำเยอะอยู่ไงใช่คือตอนแรกพวกเราคิดว่าแบบเฮ้ย
อืมใช่
เอฟ สิบ เมาส์แหละมั้งคงไม่มีงานแล้วละมั้งตัดสินใจลงเลยเป็นไงทีนี้บึ้ม งานมาบึ้มเลยไม่ได้ไปเรียนเลย
เกิดเป็นโกโก้ครันช์ไปเลยนะครับ
<laughs> เป็นโกโก้ครันช์เลยนะคะ
เออ
ไม่ เอา
กรีดอะไรอยากกินเหรอ
เขาคึกดีแล้ว
เออ พอไอตอนเราร้องแล้วเขาไม่คึกกัน
เขารอดูไงเขารอฟังเรา
อืม ดูดิใส่หัวตั้งหลายคนน่าจะคึกกันแล้ว
ใช่ กันหนาวไง
อ๋อกันเนาะ
ใช่
โอเค
ค่ะ
วันนี้เรามาโซโล่
โซโล่
เพลงแรกกันเลยนะครับผม
ใช่
อ่า ทวนความจำทุกคน
ค่ะ
เพลงนี้นะ อยาก อยากเห็น react ฮะ อังกฤษอีกแล้ว อยากเห็น react จากทุกคน
ใช่อยากเห็น feedback
นะครับผม feedback นะฮะ
ได้ละคำหนึ่ง react feedback
อยากเห็น feedback จากทุกคนนะครับผม ถ้าเราร้องเพลงนี้ทุกคนจะว่าไงนะฮะ
ก็ละ ค่ะ เพราะว่า
พอเดากันได้ไหมฮะ
เดาได้
เพลงคู่มันก็มีไม่กี่เพลงเนาะ
อะไรนะ ยัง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 เพลงนี้
อ่าเราอยากทวนความจำนะครับผม
อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมอยากให้ทุกคนได้
อ่าใช่
ลองไปด้วยกันด้วยกับเพลงนี้ค่ะ
ครับผมเพลงนี้เลยครับ
มาเลยค่ะ
คิดถึงเบาๆฮะ
ดังๆ
อ๋อ โอเค
มาเลย